เอาใหม่ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในการ GayGet ทางช่อง GayGet และ108 แชร์นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องและทดลองใช้งาน LED TV TCL ขนาด 50 นิ้วนะครับ รุ่น 50P637 นะ ก็น่าจะเป็น LED เนาะ เพราะว่าสมัยนี้ก็ต้องอะไรอะไรก็ต้อง LED นะครับ แม้แต่ไฟหน้ารถยนต์เนาะ <laughs> และรถมอเตอร์ไซค์นะ เท้าความก่อนนะครับทำไมเราถึงต้องซื้อเครื่องใหม่เนาะ ก็คงต้องมีเหตุผลแหละนะครับสำหรับบ้านอื่นๆนะ ก็อาจจะแบบซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าส่วนตัวที่บ้านเราเนี่ยมีทีวีเครื่องเดียวนะ ในบ้านนะครับ ก็คือที่ห้องรับแขกห้องโถงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ใช้เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ TCL เช่นเดียวกันเนาะแต่ว่าปัจจุบันมันก็ มีแบบ มีความเออเอออองอองบ้างอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าฟังก์ชันของ Netflix ของ ความเป็นสมาร์ททีวีใดๆอะไรเงี้ย คือตัวนั้นอ่ะยังไม่ใช่สมาร์ททีวีเนาะ แล้วคราวนี้แบบ <coughs> พวกแอปพลิเคชัน พวก OS ระบบปฏิบัติการของ ตัวแอปเองนะครับ แล้วก็ของตัวทีวีอะไรเงี้ย ของพวกสมาร์ททีวี รวมทั้งสมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยมันมีการแบบพัฒนา ไปไกลนะครับ จนแบบทำให้ทีวีเรามันไม่ support มั้งนะ เพราะว่าเอาจริง เว้นแต่ว่าตอนที่มันแบบกดรีโมทปุ่มเปิดแล้วไม่ติดอะไรเงี้ย <laughs> เออ เออ นั่นแหละ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นความชำรุดจริง ๆ อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้ามันจะมีอีก step หนึ่งก็คือเปิดติด แต่ว่าใช้งานไม่ได้อะไรเงี้ยอันนั้นก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ ความไม่สามารถทำให้เป็นปัจจุบันได้ คือแบบ ไม่สามารถอัปเดตได้อะไรเงี้ยนะครับก็เลยซื้อใหม่นะ ซึ่งก็เป็นยี่ห้อเดิมเนาะเออ อันนั้นใช้มา 6 ปีนะครับ ก็น่าจะ reasonable สมเหตุสมผลนะ เขาก็เลยคนซื้อนะ <laughs> เขาก็เลยเลือกยี่ห้อเดิมนะครับ ก็คือ TCL นะ เป็น Google TV ด้วยอะไรประมาณนี้ Google TV คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นแบบ Smart TV ของค่าย ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เออ ประมาณนี้ เพราะว่า Android เป็นของ Google ใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คุณสมบัติอื่นๆนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังตามหน้ากล่อง ตาม คำโปรยนะหน้ากล่องก่อนนะก็จะเป็น 4K นะครับ Ultra HD 380 3840คูณ2160 Pixels นะครับ เป็น HDR ระดับ 10 นะ เวอร์ชัน10 นะ เป็น Dolby Audio นะ อันนี้ราคา 9490 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่รู้ว่าราคาลดหรือเปล่านะฮะ ก็เป็น 4K HDR TV นะครับ ไม่ได้บอกเลยว่าเป็น LCD หรือ LED TV นะ แต่ว่าคาดว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ก็น่าจะมีแต่ LED แล้วแหละนะ ก็จะแบบประหยัดไฟ อายุการใช้งานยาวนาน แล้วก็ทำงานแบบเร็วอะไรเงี้ยไม่ delay ประมาณนั้นนะครับ มีแบบ latency ต่ำอะไรเงี้ยนะChromecast built-in นะครับ คืออะไรแบบว่าสะท้อนภาพจากหน้าจอมือถือขึ้นไปบนเครื่องได้อะไรเงี้ยบนทีวีนะครับ Edgeless design อันนี้คืออะไร ไม่มีขอบนะดีไซน์แบบไร้ขอบนะ เดี๋ยววันนี้เราอ่านคุณสมบัติแล้วก็แกะกล่องให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าการติดตั้งใช้งานเนี่ยน่าจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาถ่าย insert เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งละกันนะครับแล้วก็มีตัวแอป Netflix นะครับ มี YouTube มี Amazon Prime Video นะครับ แล้วก็มีการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงนะครับ ด้วยฟังก์ชัน OK Google นะซึ่งแน่นอนก็เป็น Android นะครับ เหมือนกับมือถือ Android อะไรเงี้ยนะ อ่ะโอเค อีกฝั่งนึงก็ไม่มีอะไร มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตถือวิสาสะแกะกล่องไปเลย เพราะว่า เดี๋ยวมาไม่ทันตอนที่เขาแกะและติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีอะไรบ้างในกล่องเนาะ ก็ในกล่องเนี่ยจะบอกว่าให้ตั้งด้านนี้ขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนที่เราแกะเนี่ยเราก็จะแกะด้านนี้แหละ <laughs> นึกว่ามันให้เทนะ เพราะว่ามันจะมี สินเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างที่แบบให้ใช้ให้เทนะครับ ให้แบบ แกะแล้วก็คว่ำลงแล้วก็ยกกล่องขึ้นอย่างเงี้ยนึกออกปะเช่นเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> นี่เป็นขาตั้งนะ ซึ่งน่าจะไม่ได้ใช้เพราะว่าที่บ้านเรามันมี ชุดติดตั้งผนังอยู่นะครับ wall mount แล้วก็ นี่จะเป็นโฟมชิ้นข้างบนนะครับ แล้วก็กล่องนี้จะเป็น คู่มือการใช้งานนะครับ ใบรับประกันสายไฟนะครับ สาย power นะครับ รีโมทนะครับ รีโมทมี 2 อันนะ เป็น ทำไมถึงมีรีโมท2อัน นะ อันนี้น่าจะเป็นรีโมททีวีนะ ส่วนอันนี้จะเป็นรีโมทแบบว่า ที่เอามา ยกระดับอัปเกรดการใช้งานให้สามารถใช้งานร่วมกับฟังก์ชันของ Google TV หรือความเป็น Smart TV นะครับ ให้มันแบบได้ ใกล้เคียงมือถือสมาร์ทโฟนขึ้นอะไรแบบนี้นะหรือเทียบเท่ากันก็ได้นะครับ แต่ว่า คิดว่าน่าจะไม่เทียบเท่ากันหรอก เพราะว่า สุดท้ายแล้วมันก็ยังต้องใช้ Wi-Fi นะครับ ในการที่จะแบบว่าส่งข้อมูลอะไรเงี้ยนะถ่ายโอนข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายแปลงAV นะ ให้เป็นแบบ 3.5 มิลลิเมตร อะไรอย่างนี้นะ โอเค คู่มือการใช้งานบัตรรับประกันเนาะ อย่างที่บอกนะครับ <coughs> แล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นตัวเครื่องแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะยกออกมาโรยเลยโรย <laughs> ยกออกมาโรยนะฮะ นี่จะเป็นตัวเครื่องของเรานะครับ ก็จะเท่าเดิมไหมวะ เหมือนจะเท่าเดิมนะ ประมาณนี้เท่าเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความ edgeless นะครับ ก็คือความไร้ขอบนะ ว่ามันจริงหรือไม่นะครับ ก็เกือบจะจริงนะ เกือบจะไร้จริงๆนะครับ ถ้าดูทางกายภาพนะ มันก็จะมีแบบเหมือนเป็นเฟรมอะ ถ้ามอไซค์เรียก fairing ใช่ไหม เนี่ย มีขอบนิดนึง นะ เราก็จะเริ่มความเป็นแบบหน้าจอเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองมาเปิดกันดูอีกทีนึงว่ามีขอบดำ กินเข้าไปในเนื้อ LED เนื้อจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะอันนี้เป็นข้างหน้า นะครับ แล้วก็ด้านหลัง ประมาณนี้ ปุ่ม ถ้าเป็นตัวนี้ตัวก่อนนะครับ ปุ่มมันจะอยู่ด้านล่าง <coughs> ใต้โลโก้เนี่ยนะ ประมาณนี้ ไม่รู้หลุดเฟรมหรือเปล่า ส่วนอันนี้ก็ปุ่มอยู่ข้างล่างเหมือนกัน นะครับ ปุ่มอยู่ข้างล่างเหมือนกัน แต่ว่ามีแต่ปุ่มเปิดปิดนะ ไม่สามารถแบบเพิ่มลดเสียงหรือว่าเปลี่ยนช่องนี่นั่นโน่นได้นะครับ ตามนั้นแหละ ตามที่เขามีรีโมทมาให้ถึง2อันนะครับ แสดงว่ามันมีฟังก์ชันการใช้งานเยอะมาก เยอะจนแบบไม่สามารถ กดผ่านตัวเครื่องได้อะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็ต้องมาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งสำหรับผู้ใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอน รับชมอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะให้ดูแค่ว่ามันไร้ขอบ จริงไหม อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ สำหรับฟังก์ชันการใช้งานที่มันลึกๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกไปต่างหากนะครับ แต่คาดว่ามันน่าจะ เป็นมาตรฐานเดียวกันนะของ Google TV นึกออกไหม ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำให้ดูก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำนะครับ เราสะดวกแค่ตอนแกะกล่องนี่แหละกับพรีวิวความไร้ขอบนะครับ Edgeless Design ใช่นะสำหรับตอนแกะกล่อง แล้วก็พรีวิวก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันอีกทีนิดหน่อยนะครับ ถ่าย insert เนาะโอเค โอเค ตอนนี้ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันนะ อย่างที่บอกนะครับว่าจะแค่ลองเปิดให้ดูเฉยๆนะ ไม่ได้ จะสอนวิธีการใช้งานรีโมททั้งสองอันนะครับ ได้แก่อันนี้และอันโน้น อันนี้ยังไม่แกะพลาสติกนะ แกะเลยละกันเนาะ ให้เป็น feel แบบ ASMR นะฮะ แต่ว่าก่อนจะแกะเนี่ยมันจะมี อันนี้อยู่ เราสามารถแกะได้เลยปะวะ interface ของแบบ Google TV ก็จะประมาณนั้นนะ คนผู้สูงอายุก็จะ งงๆนิดนึง จอก็มีความแบบดำไม่สนิทเหมือนกันนะ หรือว่า เขาตั้งใจปะ หมายถึงว่า ผู้ผลิตอะนะ เอ้ยไม่ใช่ หมายถึงว่าทีมแบบ GUI อะ เห็นไหมก็จอก็จะมีความแบบ ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่นิดนึงนะครับ เห็นไหมนี่แบบสัมผัสเบาๆเองนะ เห็นไหม ก็ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันทุกแบรนด์หรือเปล่านะ เพราะว่า อย่างที่บอกแหละ เครื่องก่อนก็ใช้มาตั้ง6ปีนะครับ แล้วก็ไม่เคยซื้อยี่ห้ออื่นมาใช้เปรียบเทียบเลยนะครับ เคยซื้อ Samsung มาแต่ว่าไม่ได้เอามาแบบ ไม่เอามาใช้งานแบบวัตถุประสงค์เดียวกันอะไรเงี้ย อ่ะ แล้วก็ที่ว่า ออกแบบแบบ edgeless นะครับ ก็คือไร้ขอบอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ว่าไร้ขนาดนั้นนะ คือหนึ่งขอบ ขอบเหล็กเนี่ย ขอบแฟริ่งเนี่ย พอเข้าใจได้ แต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ย พอเป็นเริ่มเป็นจอเนื้อจอขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีขอบ เห็นไหม เห็นดำๆป่ะครับ อันนั้นน่ะคือแบบดำจริงนะ เป็น ไม่ใช่สีของจออ่ะ เป็นสีของอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ความคมชัดก็ประมาณนี้ อย่าเอาไปเทียบกับสมาร์ทโฟนเนาะ มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ราคาถูกกว่ามือถือหลายๆรุ่นด้วยซ้ำเนาะ ทั้ง Android เอง ก็ตามนะครับ Android ด้วยเอง แบบค่ายเดียวกันเองอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบ ญาติกัน เพราะว่าใช้ระบบปฏิบัติการเดียวกัน จะแกะเสร็จไหมวันนี้ พร้อมยัง มา บ้านเราไม่มีเด็กไม่จริงๆก็มีแหละแต่ว่า ควบคุมได้นะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องระวังมากเรื่องของ คือเอาจริงๆมันก็เป็นเหมือนฟิล์มติดจอโทรศัพท์อะนะมันก็มีประโยชน์อยู่แต่ว่า มันก็จะใสแตกต่างกันนึกออกไหมเห็นไหมอันนี้ฝั่งนี้มีฟิล์มมีพลาสติก ฝั่งนี้แกะแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะ คมชัดแตกต่างกันอยู่นะฮะดังนั้นก็ ถ้าไม่มีอะไรให้ต้องระวังเช่นเด็กมือบอนอะไรเงี้ยก็แกะไปเลยนะครับ ทาดาและนี่คือ Google TV TCL รุ่น ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> รุ่นที่บอกไปเมื่อวานนั่นแหละนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับกับการแกะกล่องเนาะแล้วก็พรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับทีวีรุ่นนี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ